ค้ำคูณ ป้าบ้านนะ อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีครับยัง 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 เข้าบ้านนะครับ อย่าดื้อนะอย่าออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวรถชนนะ รู้ไหม รู้ไหมครับหน้าหมีหน้าหมีหน้าหมี ไปนะ ไปนะไปทำงานก่อนนะตอนเย็นเจอกันนะ โอเคไหมครับ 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 เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องอ้อนรู้แล้ว ตอนเย็นเจอกัน อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีครับยัง <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไอหมู ไอหมูพุงใหญ่เนี่ยยุงกัดเนี่ยเห็นไหม อืมเนี่ยชอบพุงชน ชอบพุงชน ยุงเห็นไหมยุงเยอะเลยข้างหลังอ่ะ ยุงกัดเนี่ย ยุงชอบไงเดี๋ยวร่วง สีดำเนี่ยยุงชอบ หมูหมูหมู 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 เอาตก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  สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ยุงเห็นไหมยุงบินไปบินมาเนี่ย ค้ำคูณ คูณ ตกจริงๆนะตกจริงๆนะเอาตกจริงๆนะเอา ไปละทำงานแล้วนะ ทำงานแล้วนะ โอเคไหม เข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย